โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมผมปิ้งเฉยๆนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากผมผมแค่จะมาตีบอสเฉยๆนะ ตัวตัวที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Archinax ไม่ใส่กินพืชตัว tier สามผมนะบอกเลย damage แรงมากดูดิ damage เจ็ดร้อยห้าสิบ มาดูซิว่าจะรอดหรือไม่ผมนะ จะรอดหรือจะร่วงไปดูกันเลย โอเครอบอสเกิดก่อนนะ รอสักแป๊บหนึ่ง บอกเลยสนุกเนี่ย ก่อนนี้ผมก็ตีมาไปหลายตานะแล้วก็ไม่ตายสักทีหมายถึงผมเนี่ย สาม สอง หนึ่ง ออกมาดิ โอเคออกมาละ เข้าไปเลย เฮ้ยยังตีไม่ได้ เออเออนี่ละ อืม เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสิบอุ้ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเคขอรีเลือดก่อน หมออยู่ไหน หมอมาฮิวผมหน่อย โอเคมา buff damage เลย buff damage Archinax นี่ตีแรงมากนะแล้วตีไวด้วยตีทีละศูนย์จุดแปดอะ โอ้ย โอเคมา ทำอะไรกูไว้เยอะฮะ มึงอะ ทำกูสักแสบนะ อืมอืมอือกัดกัด มาเอาไง เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยอืม อืม อืออือ อืออือ อือ อืม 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 อือ อือ อือเอาไงมึงตีกูได้ไงฮะมึงไม่ตายแล้วอือ อืออืออือ อือ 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 เออ yes โอ้โห คือ จะเรียกว่าไงดีอะ มอนนี่คือแทบไม่ฮิวผมเลย โอเคมาดูซิเราได้แล้วบ้าง อันแรก ลูกกวาด สอง ลูกกวาด สามลูกกวาด สี่ลูกกวาด ห้า ลูกกวาดเช่นเคย โอเคมา ขอตีสักตาแล้วกันนะผมนะ เพราะตอนนี้รู้สึกมันมือมาก สนุกมากตีบอสอะ วางมีคลิปปีมาด้วย มีตัวสาย damage มาด้วยก็ถือว่าดีมากผมนะ บอกแล้วผมนะคือตีบอสนี่ผมแนะนำพวกตัวที่มันเอ่อสามารถวิ่งหนีได้แล้วก็ damage แรงๆผมนะ อย่างเช่นตัวที่ผมเล่นอย่าง Archinax เนี่ย Archinax damage มันแรงมากนะ damage ประมาณ damage ตอนเป็นเดาประมาณห้าร้อย พอการเป็น Elder ปุ๊บก็ก็หกร้อย หรือหรือถ้าไม่มี Archinax ก็เจ้าเอ่อคิปปี้ก็ได้เนี่ยเนี่ย ไอตัวที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ย เพราะว่า เพราะไอพวก tier สาม tier หนึ่งถึงสามเนี่ยมันสามารถวิ่งหนีได้ ส่วนพวก tier สี่หรือส่วนใหญ่มันจะมันจะรับตีอย่างเดียว เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยแนะนำเอาพวก tier ห้าไปตีผมนะ โอเคดีเลือดก่อน หมออยู่ไหน เอาหมอหายไปไหนวะอย่าบอกนะว่าหมอตาย ชิบหายแล้วถ้าหมอตายนี่ชิบหายแน่ โอเค ไม่รู้ว่าตาที่สองจะรอดไหมนะ มีมีแต่ตัวหนึ่งถึงสามทั้งนั้นเลยนะวะ ว่าแต่หมอหายไปไหนวะ โอเคมา เลื่อนหกแสนแปด รอ เสียบอสคำรามแล้วอุ้ย อือหือชิบหายแล้วทีนี้ กัดกัดเลยเออโอเค โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอคิวเลือดกันนะผมนะแล้วก็ให้เพื่อนเขาไอ้ตีนี่ไป ขอคิวเลือดก่อน ขอคิวก่อน ส่วนใหญ่ไอ้ไอ้ตัวต้นไม้นี่ผมจะไม่ค่อยตีผมนะปล่อยให้เพื่อนตีแทนแล้วก็ใช้จังหวะนี้ฮิวเลือดแทน โอเคมา มา ขอ buff damage เอาทำไม buff ไม่ได้ buff damage ดิเฮ้ย buff เร็ว เร็ว รีบ buff เร็ว เร็วก่อนที่เพื่อนจะตาย ไม่ใช่เพื่อนตายก่อนที่กูจะตายเลยไอ้เหี้ย เออมา damage แล้ว อืออืออือ อืออือ อือ กัด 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 เอาไงไงตีกูแล้วไงไม่สนอ่ะเออโอเค ถ้าไม่เสียรบกวนขออภัยด้วยผมนะ นี่มันตอนเช้าเนาะมันเลยมีรถขายของเยอะแถวบ้านผมอะ โอ้โหเสียงโอเคนะเสีย อันแรกเลยอะไร เสียโอ้เสียง สอง อันนี้อีกละ candy โอเค เออเฮ้ย อ่าเสียง อ่าขอตัดหน่อย เสียงโคตรดังเลยเมื่อกี้ ไม่รู้จะเข้าไหมนะ ดูโซนน่าจะเข้าแหละ โอเค ขอต่อไปเรื่อยๆเลยกันนะผมนะตีบอสครั้งนี้ ถ้าถามว่าผมจะตีถึงตอนไหนผมนะ เอาสัก สิบนาทีไหม สักสิบนาทีแล้วกันนะไม่ดิ ตีไปเรื่อยๆแล้วกันนะจนกว่าจะเบื่อ โอเคตอนนี้ damage ก็เจ็ดร้อยห้าสิบละ เตรียมตัวเลย มาเตรียมตัว ผมชอบเนี่ย Archinax อะมันเป็นมันเป็น tier สามจริงนะแต่ damage มันแทบจะแรงกว่า tier ห้าบางตัวอีก ซึ่งจริงๆตัวนี้สามารถ buff ได้อีกขั้นคือไอ Charge Cut ผมนะ แต่ว่าไอพวกไอพวกการชาร์จนี่มันใช้ไม่ได้กับบอสนะ แล้วก็พวกติดสถานะด้วย คือต้อง damage ล้วนๆเคลียร์เราก่อน ฟังเสียงก่อน อ่ะบอกคำรามละ ไปดิ อุ้ย อีกละ อุ้ย โอเค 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 โอเคออกมาก่อน ออกมาก่อน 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 ออกมาฮิวก่อน ฮิว โอ้โห แล้วแล้วไอ้ตัวอยู่ใกล้ด้วย จะโดนกัดตายไหมเนี่ย โอเค มา buff damage เลย โอ้ย เดี๋ยว damage damage รีบมาดิ เฮ้ย โอ้โห น่าจะตายตอนนี้ ไม่รู้แต่ผมน่าจะตายแน่ เลือดเหลือแค่สามสิบไม่ใช่ เหลือสามหกเปอร์เซ็นต์ อืออือ อือ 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 ตายไหม ตายดิบอสตาย ผมเนี่ยตาย เออ โอเค โอ้ โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าจะยากกว่า โอเคมา ไม่เป็นไรเราอยู่ใกล้บอสดีกว่า buff damage ก่อนเลย โอเคเดี๋ยวที่ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวสิอันแรก candy อีกแล้ว สอง candy สาม candy สี่ candy ห้า อู้ไอ้โทเค็นนี้ ขอใช้หน่อยดิ เออเออเอออย่าเดินอย่าเดินเดี๋ยว buff จะหาย หมออยู่ไหน ว่าแล้วทำไมมันยากไม่มีหมอ โอ้โหแล้วเลือดยังรีไม่เต็มเลย โอ้มีคนนี่แหละ ถ้าจะเอาตัวมาตีผมไม่แนะไม่แนะนำบางทีห้ามานะ ทีห้ามันตีแรงก็จริงแต่ มันมันมันเดินช้าแล้วก็โดนโจมตีแล้วก็มันจะเป็นเป้านิ่งส่วนใหญ่ เอา อะไรเนี่ย อ่าโอเคงั้นก็ขอจบเท่านี้กันผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าเนาะ part หน้าก็จะเป็นจะเล่นอะไรก็ติดตามรอกันได้ผมนะ กดซับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ